คลิปนี้เราก็พามาชมบรรยากาศอีกแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ที่บ้านครูพัฒนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ คลิปนี้เราก็แค่พาท่านมาชมบรรยากาศของอำเภอสานะคะอำเภอสาจังหวัดน่าน วันนี้ครูพัฒไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ครูพัฒมาเที่ยวอำเภอสานะคะ มาเที่ยวอำเภอสาแล้วก็เดี๋ยวจะหมุนรอบวงกลมนะคะรอบวงกลมให้ดูว่าครูพัฒมาที่ไหนนะคะ คลิปนี้ก็มาเที่ยวที่บ้านหลานสาวนะคะ บ้านหลานสาวอยู่หลังนี้นะคะ ลูกของพี่สาวนะคะ ลูกของพี่สาว เราก็มาที่นี่นี่เด็กๆเยอะเลยหลบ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 นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมภูเขาที่นู่นนะคะภูเขาที่นู่นนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่มาชมบรรยากาศ ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำนะคะ คลองน้ำที่เข้าสู่ท้องที่ที่การเกษตร พื้นที่การเกษตร เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ภูเขาลูกนั้นที่สองลูกไกลเราอยู่ที่นี่ อุ้ยเขาบินโดรนอ่ะดูบินโดรนดีกว่า นี่เห็นไหมทำไม เดี๋ยวซูมดูเขาบินโดรนนี่เขาบินโดรนนี่ ไม่รู้ เขาบินโดรนได้มาเที่ยวมาชมบรรยากาศโอ้ยน่ารักมากเลยเขาบินโดรนตรงนี้มันเป็นทุ่งกว้างนะคะ เป็นอำเภอสาเห็นภูเขาไหมภูเขาสวยมากเดี๋ยวครูพัดซูมให้ดูนะคะซูมให้เพื่อนๆดู ซูมให้ดูนะคะนี่ภูเขาตรงนี้คือเขาเรียกว่าอุทยานศรีน่านนะคะ ตรงนั้นน่ะที่เป็นภูเขาใหญ่ๆตรงนั้น ตรงที่ครูพัดกำลังหมุนไปนะคะ นั่นคืออุทยานศรีน่าน และตรงนี้ก็หมุนมาทางอำเภอนาน้อยมาบ้านครูพัดนะคะ ที่ภูเขาสองลูกที่ติดกันที่อยู่บ้านครูพัดเห็นอยู่ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน นี่ไงภูเขาสองลูกที่ แต่อยู่ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นชัดนะคะ เดี๋ยวย้ายมานิดหนึ่งจะได้เห็นสองลูกนะคะสองลูกที่ติดกันนะคะ ตรงนี้ไง อยู่บ้านครูพัดเห็นที่ครูพัดบอกว่าอยู่อำเภอสาตรงนี้แหละ แต่ถ้าอยู่อำเภอนาน้อยที่บ้านครูพัดมองมาก็จะมองมาทางทิศเหนือนะคะ แต่เราอยู่ที่นี่เราก็มองไปทางทิศใต้นะคะ ก็จะชมบรรยากาศตอนเย็นๆของที่นี่นะคะ น่าจะพอมีความสุขสนุกอยู่นะคะ อากาศเย็นแล้ว แดดร่มลมตกนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังตกนะคะไม่ส่องไปทางนั้นนะคะ เพราะเด็กๆเยอะ เราก็กลัวไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเลิกซูมก่อนนะคะ เห็นเขาบินโดรนสนุกมากเลยเนาะตรงนี้มัน มันเป็นทุ่งนากว้างนะคะ ก็ฝากเข้ามาชมคลิปครูพัฒน์นะคะ วันนี้เราไม่มีประเด็นอะไรจะพูด แค่พามาชมบรรยากาศอีกที่หนึ่งของจังหวัดน่านนะคะ ที่หนึ่งของบ้านครูพัฒน์แล้วฝากทุกท่านนะคะ ฝากเข้ามาชมคลิปของครูพัฒน์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลด้วยนะคะภัทรสร สตอรี่เป็น FCTP สายสีเขียว สายรักธรรมชาตินะคะ สายอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ฝากเข้าไปติดตามรับชมช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลนะคะ ฝากเข้าไปชมคลิปโดยไม่ข้ามโฆษณานะคะ วันหนึ่ง วันหนึ่งก็อย่างน้อยก็คลิป 2 คลิปดูไปเถอะนะคะ เพื่อเป็น 1 คลิปก็ได้ 1 ยอดวิว 1 ครั้ง 1 ยอดวิวนะคะ ชม 2 ครั้งก็ได้ 2 ยอดวิว 1 เดือนได้เท่าไหร่แล้วนะคะ 1 วัน 1 วันได้กี่คลิป แล้วอันนั้นแหละเป็นรายได้หลักของ บริษัทมนโอม เป็นได้หลักของลุงช่างป้าสวนผักนะ ก็ยังมีสินค้านะคะ สินค้าต่างๆของบริษัทมนโอมโฮมทรัพย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีม TP เซรั่มครีมกันแดด เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า และสบู่ฮันนี่โซฟนะคะ TP Coffee TP โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตคอกลมและคอปกแขนสั้นและแขนยาวนะคะ หรือจะบีสบู่ฮันนี่โซฟเนาะ ก็ฝากทุกท่านเข้าไปให้กำลังใจสั่งซื้อสินค้าได้นะคะ ก็สั่งเข้าไปที่ Line @TP Skin Official นะคะ 0985655266 0632425644 นะคะ ฝากทุกท่านด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ แค่ให้ทุกท่านมาชมบรรยากาศนะคะ เอาจอดไว้ก่อนจอดส่องไปทางบ้านครูพัฒน์นะคะ ตรงนี้ส่องไปบ้านครูพัฒน์นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วย วันนี้ลงไป1คลิปเมื่อกี้นะคะ คลิปทำหน่อไม้ดองอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาแค่ชมบรรยากาศนะคะ ก็วันนี้ก็คงน่าจะลงได้2คลิป อาจจะเป็นคลิปที่3ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ติดตามอะไรมากมาย ช่วงเช้าก็คือยุ่งๆอ่ะ มาที่นี่แล้วก็มาพบญาติพี่น้องแล้วเราไปนู่นไปนี่นะ เข้าไปในเมืองไปเที่ยวในเมืองอีกเราก็ไม่ได้ถ่ายทำอะไรเลย ครูพัฒน์เวลาไปไหนกับลูกหลานกับญาติพี่น้อง ครูพัฒน์ไม่ค่อยจะถ่ายทำวิดีโอเท่าไหร่ เพราะว่าอยากจะให้เวลากับญาติพี่น้องกับลูกกับหลานมากกว่านะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณเจดันปาดัน ขอบคุณเพื่อนๆกลุ่มFCTP FC สายกินสายเที่ยว สายธรรมะ สายเกษตร ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณ FC พลังเงียบด้วยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ก็ดูด้วยไม่คอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ตื่นเช้ามาก็ขอให้ได้มีเงินล้านเงินแสน เงินแสนเงินล้านเข้ากระเป๋านะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ